โควิด -19 ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้เช่นเคยค่ะ
ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์
และดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงค่ะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ คุณผู้ชมอยู่กับเราทั้งสองคนในวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ก็กลับมาเจอกันนะคะ ในวันศุกร์เป็นประจำค่ะ เวลา 18 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเรานะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Live นะคะ แบบสดๆ แล้วก็ยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ อันดับแรกนะคะ ไปเริ่มอัปเดตกันในเรื่องของภาพรวมตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ค่ะ
ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ก็ยังคงขยับขึ้นค่ะจากปัจจัยของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้น เนื่องจากหนุนแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มพลังงาน และแรงซื้อในหุ้นกลุ่มธนาคาร จากความคาดหวังของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ด้านปัจจัยในต่างประเทศที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแจ้งพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติม วงเงินไม่เกิน 5 แสนล้านบาท ต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากการจัดเก็บรายได้ปี 64 มีข้อจำกัดทางด้านผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคโควิด และหากรอแหล่งเงินจากงบประมาณปี 65 จะไม่ทันต่อการแก้ปัญหาการระบาดในรอบนี้ ด้านคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.คงประมาณการเศรษฐกิจไทยปี 64 ขยายตัวในกรอบ 0.5 ถึง 2% ขณะที่คาดว่าการส่งออกปีนี้จะขยายตัวได้ 5-7% และอัตราเงินเฟ้ออยู่ในกรอบ 1 ถึง 1.2% ขณะที่แวดวงตลาดทุนค่ะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และฟุตซี่รัสเซลประกาศผลการทบทวนรายชื่อหลักทรัพย์ชุดใหม่ที่จะใช้คำนวณฟุตซี่ SET Index Series มีผลในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป สรุปได้ดังนี้หุ้นเข้าคำนวณเข้าดัชนีฟุตซี่ SET Large Cap Index มีผล 21 มิถุนายน เข้า KTC OR ออก EGCO True ฟุตซี่ SET Mid Cap Index เข้า BEC DCC EGCO JMart KEX PTL PSL RBF RCL ซัก Stark TTA True ออก KTC และความคืบหน้าของวัคซีนค่ะล่าสุดราชกิจจานุเบกษาปลดล็อกให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาลซื้อวัคซีนโควิด -19 เองได้มาช่วยคลายความกังวลเรื่องของการกระจายตัวของวัคซีนไม่ทั่วถึงโดยต้องติดตามตัวเลขโดสการฉีดวัคซีนทั่วประเทศต่อวันนับจากวันนี้สำหรับปัจจัยในต่างประเทศค่ะธนาคารโลกหรือ World Bank ออกรายงานรอบครึ่งปีโดยคาดว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกจะขยายตัว 5.6% สูงกว่าระดับ 4.1% ที่คาดการณ์ในเดือนมกราคมซึ่งส่วนใหญ่ค่ะได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ 2-3 แห่ง
ค่ะจากภาพรวมแล้วก็แวดวงเศรษฐกิจทั่วโลกนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราไปต่อกันที่ บริษัทจดทะเบียนนะคะความเคลื่อนไหวข่าวอัปเดตนะคะที่เรานำมาฝากกันนะคะไปเริ่มกันที่ PTG ค่ะประเมินครึ่งปีหลังนะคะยังเติบโตค่ะทั้งปีเติบโตแตะเลข2หลักเหตุความเชื่อมั่นนะคะ ฟื้นค่ะหลังจากที่มีวัคซีนฉีดครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ นายพิทักษ์รัชกิจปราการนะคะซึ่งเป็น CEO แล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า PTG ค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงทิศทางผลประกอบการของ PTG ในครึ่งปีหลังนะคะว่าน่าจะยังเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะในส่วนของรายได้ค่ะเชื่อว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ 8-12% แน่นอนสำหรับแนวโน้มผลประกอบการนะคะไตรมาสที่2เชื่อว่าโดยรวมอาจจะมีผลกระทบบ้างนะคะเนื่องจากโควิด -19 ระลอกที่3อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าผลประกอบการยังเติบโตเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะเนื่องจากกลุ่มลูกค้าของ PTG เป็นกลุ่มลูกค้าที่ยังต้องมีการบริโภคน้ำมันค่ะได้แก่กลุ่มรถขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคกลุ่มเกษตรกรประกอบกับสถานีการให้บริการน้ำมันของ PTG นะคะก็มีจำนวนมากกว่า 2,000 แห่งกระจายทั่วทุกภาคของประเทศทำให้บางจังหวัดไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากนะคะก็ยังมีการบริโภคน้ำมันตามปกติค่ะประกอบกับบริษัทมีฐานบัตรสมาชิก PT Max นะคะที่ยังเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันก็มีสมาชิกอยู่ที่ 14.8 ล้านสมาชิกค่ะและคาดว่าปีนี้จะเพิ่มเป็น 18 ล้านสมาชิกซึ่งสมาชิกกว่า 73-74% ของบัตรนะคะมีการใช้น้ำมันอย่างต่อเนื่องทำให้ยอดการใช้น้ำมันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่เนอร์ค่ะ ปรับลดรายได้ปี 64 เป็น 2.45 หมื่นล้านบาท จากเดิมตั้งเป้ารายได้ 2.2 หมื่นล้านบาท นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Northeast Rubber จำกัดมหาชนหรือเนอร์เปิดเผยว่าบริษัทได้มีการปรับเพิ่มเป้ารายได้ปี 64 เป็น 2.45 หมื่นล้านบาท จากเดิมที่ปกติตั้งเป้ารายได้ 2.2 หมื่นล้านบาท และเพิ่มเป้าปริมาณการขายขึ้นเป็น 4.4 แสนตัน จาก 4.1 แสนตันเนื่องจากบริษัทมีความสามารถในการผลิตเพิ่มขึ้นที่สามารถรองรับการขาย โดยขณะนี้ค่ะยอดขายของบริษัทก็ครอบคลุมไปจนถึงไตรมาสที่ 4 และตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าจากสิงคโปร์และอินเดีย ประกอบกับราคายางปรับตัวขึ้นต่อเนื่องและได้ลูกค้าใหม่เพิ่มหลายรายสำหรับทิศทางราคายางนั้นยังอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยคาดว่าราคายางแผ่นรมควันเฉลี่ยปีนี้อยู่ที่ 75 บาทต่อกิโลกรัม จากปัจจุบันอยู่ที่ 66 บาทต่อกิโลกรัม เทียบปีก่อนที่ 55 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งการที่ราคายางที่ปรับขึ้นจากปัจจัยโควิดเนื่องจาก supply น้ำยางข้นถูกนำไปใช้ผลิตถุงมือยางเป็นจำนวนมากจึงทำให้ supply หายไปพอสมควรและคาดว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นหลังจากสถานการณ์โควิดกลับมาดีขึ้นความต้องการใช้ยางพาราก็จะมากขึ้นทั้งในอุตสาหกรรมยานยนต์การขนส่งโลจิสติกส์นอกจากนี้ค่ะบริษัทก็คาดว่าจะเห็นภาพรวมของต้องการใช้ยางพาราทั่วโลกเติบโตต่อเนื่องในปี 65 จากการที่ทั่วโลกนั้นสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่มีเป้าหมายเพื่อลดการปล่อยก๊าซพิษไอเสียรถยนต์สู่อากาศนั้นทำให้ยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV ซึ่งรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าแบบใช้แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าแบบไฮบริดและรถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนทั่วโลกมียอดขายที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ในปลายปี 2564 ค่ะบริษัทมีแผนขยายโรงงานเพื่อเพิ่มกำลังการผลิต 50,000 ตันจาก 460,000 ตันเป็น 510,000 ตันโดยจะลงทุนซื้อเครื่องจักรประมาณ 50 ล้านบาทเพื่อรองรับลูกค้าทั้งรายเก่ารายใหม่ที่ต้องการสั่งสินค้าเพิ่มขึ้น
ค่ะแล้วก็ไปต่อกันที่แกรมมี่นะคะก็ประเมินเช่นกันนะคะออกมาคาดการณ์ว่ารายได้รวมปี 64 นี้นะคะจะลดลง 8-12% หลังจากที่เผชิญสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ นายธนากรมนูญผลค่ะซึ่งเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการหน่วยงาน Group Investment ของบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนนะคะหรือว่า Grammy ค่ะเปิดเผยนะคะว่าบริษัทคาดว่าภาพรวมผลประกอบการปี 64 รายได้รวมของบริษัทจะลดลงราว 8-12% เนื่องจากมีสถานการณ์โควิด -19 เข้ามากระทบธุรกิจประเภทคอนเสิร์ตและงานเทศกาลดนตรีต่างๆนะคะแต่ในส่วนของกำไรสุทธินั้นคาดว่าจะสามารถปรับตัวดีกว่าปีที่แล้วค่ะเนื่องจากรายได้ธุรกิจ JV นั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นจึงทำให้ธุรกิจหลักของบริษัททั้ง4บริษัทนะคะยังสามารถประคองสถานการณ์ไม่พลิกลงไปขาดทุนได้ และก็เชื่อว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสที่2นี้นะคะก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนและยังมีโอกาสที่จะ มีกำไรสุทธิได้ด้วยนะคะแม้ว่ารายได้ในส่วนของกลุ่มธุรกิจหลักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหรือลดลงแต่เนื่องจากการบริหารต้นทุนที่ดีประกอบกับรายได้ของธุรกิจ JV มีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญก็จะช่วยประคับประคองให้ภาพรวมธุรกิจสามารถผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ค่ะพร้อมกันนี้นะคะบริษัทก็ได้มองว่าหากในช่วงต้นปีหน้านะคะก็คือปี 65 ภาพรวมธุรกิจสามารถดำเนินการทาง กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยดำเนินการได้ตามปกตินะคะคาดว่าจะเห็นพัฒนาการของรายได้รวมนั้นกลับมาเติบโตอย่างมีนัยสำคัญค่ะถึงแม้จะยังไม่สามารถก้าวข้ามปี 62 ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจของธุรกิจเพลงนะคะแต่ด้วยรายได้ของ JV ที่แข็งแรงนะคะน่าจะทำให้กำไรของบริษัทสามารถอยู่ในระดับที่เติบโตต่อไปได้ดีในอนาคต ส่วนแผนการลงทุนในปี 64 นะคะปีนี้บริษัทก็วางเงินลงทุนวางงบลงทุนไว้ทั้งสิ้น 300-400 ล้านบาทต่อปีค่ะซึ่งก็เป็นเฉลี่ยต่อปีนะคะที่ใช้ค่ะสำหรับการลงทุนในธุรกิจเพลงและการทำ JV ในธุรกิจอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามบริษัทจะพยายามใช้อย่างระมัดระวังให้อยู่ในกรอบที่จำกัดนะคะซึ่งปีนี้คาดว่าจะเห็นดีล M&A เพิ่มเติม 1-2 ดีลที่เกี่ยวเนื่องกับการพลิกฟื้นธุรกิจโฮมช้อปปิ้งของบริษัทโดยอาจจะเป็นการทำ product ร่วมกันและคาดว่าจะเห็นความชัดเจนได้ในช่วงไตรมาสที่ 4 นี้ค่ะ
มาต่อกันที่กันกุลค่ะ เผยว่าครึ่งปี 64 โตแกร่ง ลุยกัญชากัญชง ลุยงาน EPC กว่า 20,000 ล้านบาท ดร.สมบูรณ์ เอื้ออัชฌาศัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนหรือกันกุลเปิดเผยว่ากลุ่มบริษัทมีความมั่นใจในศักยภาพของรายได้และกำไรสุทธิในครึ่งปีหลังจะเติบโตอย่างโดดเด่นต่อเนื่องจากครึ่งปีแรกจากการขยายโอกาสไปยังธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพืชเศรษฐกิจเช่นกัญชงกัญชาเพื่อเสริมสร้างจุดแข็งแกร่งและสร้างความได้เปรียบทางด้านการแข่งขันธุรกิจให้กับบริษัทในอนาคตรวมถึงวางแผนลงทุนทำโรงสกัด CBD บริสุทธิ์ 99% ที่มีกำลังการผลิต 1 ตันต่อวันซึ่งวางแผนจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศต่อไป นอกจากนี้ค่ะยังได้ขยายธุรกิจไปยังธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับระบบไฟฟ้าเพื่อต่อยอดธุรกิจขณะที่รับงานเหมาก่อสร้างและงานระบบทางด้านวิศวกรรมหรือ EPC ก็ได้ร่วมเข้าประมูลกว่า 5,000 ล้านบาทและคาดว่าจะได้งานไม่ต่ำกว่า 20% ซึ่งจะทยอยทราบผล 1-2 เดือนจากนี้จากปัจจุบันค่ะมีงาน EPC ในมือรอรับรู้รายได้หรือ Backlog ประมาณ 9,600 ล้านบาทจะทยอยรับรู้ได้ 2-3 ปีข้างหน้า โดยในช่วงนี้ค่ะช่วงที่เหลือของปีนี้บริษัทก็มีแผนเข้าร่วมประมูลโครงการใหม่ๆเพิ่มเติมเป็นมูลค่ารวมกว่า 20,000 ล้านบาทคาดว่าจะได้รับงานเพิ่มอีก 15-20% จากยอดดังกล่าวจึงน่าจะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ผลการดำเนินงานปีนี้เติบโตอย่างมีศักยภาพและจะเติบโตอย่างโดดเด่นซึ่งบริษัทก็ยังคงเป้าหมายในการเติบโตรายได้ของปีนี้ไม่น้อยกว่า 20% จากปีก่อนหน้า
ค่ะแล้วก็ไปต่อกันที่ธุรกิจโลจิสติกกันบ้างนะคะกับโซนิคค่ะเล็งขยับเป้ารายได้ปีนี้ขึ้นจากเดิมคาดโต 20% ค่ะ ดร.สันติสุขโคสิอาภานันท์ค่ะซึ่งเป็น CEO ของบริษัทโซนิคอินเตอร์เฟรทจำกัดมหาชนหรือว่าโซนิคนะคะเปิดเผยว่าผลการดำเนินงานของบริษัทมีแนวโน้มการเติบโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะแม้ว่าจะมีการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะเนื่องจากการส่งออกทางเรือเริ่มกลับมาสดใสหลังจากที่หลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐอเมริการวมถึงยุโรปได้มีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ลงทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวอย่างชัดเจนค่ะ ดร.สันติสุขก็กล่าวต่อนะคะว่าบริษัทนั้นมีโอกาสที่จะปรับเป้ารายได้ในปี 64 เพิ่มขึ้นค่ะจากเดิมนั้นตั้งเป้าว่าจะมีรายได้ทั้งปีนั้นเติบโต 20% แต่จากผลประกอบการไตรมาสแรกที่ผ่านมานะคะรายได้โตกว่า 94% เกินกว่าเป้าหมายที่คาดไว้ค่อนข้างมากค่ะและจากการประเมินสถานการณ์ล่าสุดแนวโน้มธุรกิจโลจิสติกส์ก็ยังสดใสตลอดปีส่วนโซนิกนะคะจะปรับเป้าหมายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั้นคงต้องรอดูผลประกอบการไตรมาสที่ 2/64 นี้ก่อนค่ะ ด้านความคืบหน้าของธุรกิจการปล่อยสินเชื่อรถหัวลากให้กับกลุ่มพันธมิตรภายใต้โมเดลโลจิสติกนะคะก็คือโลจิสติกบวกกับลิสซิ่งยังคงเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเป้าไว้นะคะก็คือเดิม 40 คันภายในไตรมาสที่ 2/64 นี้ค่ะขณะที่การเปิดพื้นที่ให้บริการรับฝากตู้คอนเทนเนอร์บริเวณแหลมฉบังยังเป็นการขยายฐานลูกค้าด้านโลจิสติกรองรับลูกค้าในโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะหรือว่า EEC ด้วยค่ะ กลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของบริษัทนะคะนอกจากจะมุ่งเน้นการสร้างรายได้ให้มีอัตราการเติบโตที่แข็งแกร่งอย่างยั่งยืนแล้วนะคะบริษัทก็ยังให้ความสำคัญกับการดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมาภิบาลด้วยค่ะล่าสุดนะคะหุ้นโซนิกก็ได้รับการ คัดเลือกจากสถาบันไทยพัฒน์นะคะให้เป็น1ใน 24 หลักทรัพย์จดทะเบียนนะคะที่น่าลงทุนใน ESG Emerging ในปี 2564 ค่ะซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงว่าการที่บริษัทนั้นให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและก็ธรรมาภิบาลควบคู่ไปกับการวางกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาวค่ะ
มาต่อกันที่บ้านปูค่ะ ลุยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ในออสเตรเลีย 2 แห่ง บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนประสบความสำเร็จในการเข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว 2 แห่งในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ได้แก่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์รินหรือ BSF กำลังการผลิต 110.9 เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มานินดราหรือ MSF กำลังการผลิต 55.9 เมกะวัตต์ ผ่านหน่วยลงทุนบ้านปู Energy Hold Trust ที่จัดตั้งโดยบริษัทบ้านปู Energy ออสเตรเลียจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบ้านปูที่ถือหุ้นในอัตรา 100 และบริษัทบ้านปูรีนิวเอเบิลออสเตรเลียจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทบ้านปูเน็กซ์จำกัด ที่บ้านปูนั้นถือหุ้นในอัตรา50%โดยโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งนั้นค่ะถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ โครงการแรกของบ้านปูในออสเตรเลีย นับเป็นก้าวที่สำคัญในการวางรากฐานการลงทุนในเชิงกลยุทธ์ด้านพลังงานสะอาด และต่อยอดระบบนิเวศด้านพลังงานของบ้านปูในประเทศออสเตรเลีย ตามกลยุทธ์ Greener and Smarter ของบริษัท ที่จะช่วยผลักดันให้บริษัทก้าวสู่เป้าหมายกำลังการผลิตไฟฟ้ารวม 6,100 เมกะวัตต์ภายในปี 68ด้านนางสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบ้านปูค่ะ กล่าวว่าการลงทุนในครั้งนี้จะนับเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานการลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาดในประเทศออสเตรเลีย และยังเป็นการก้าวสู่การซื้อขายไฟฟ้าที่มีความก้าวหน้าในตลาดขายส่งที่เปิดเสรีอีกด้วยเราพร้อมที่จะขยายพอร์ตการลงทุนที่ตอบโจทย์กลยุทธ์ Greener and Smarter ในประเทศออสเตรเลียอย่างต่อเนื่อง ทั้งการลงทุนผ่านการซื้อกิจการที่สามารถรับรู้รายได้ทันที การพัฒนาโครงการพลังงานสะอาดบนพื้นที่เมืองถ่านหินใต้ดิน ซึ่งบ้านปูก็ได้มีการเข้าลงทุนตั้งแต่ปี 2552 หรือต่อยอดสู่ธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานในอนาคต อันถือว่าเป็นการเชื่อมโยงต่อยอดระบบนิเวศทางธุรกิจภายในกลุ่มของบ้านปูที่แข็งแกร่งอีกด้วย
ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะไปปิดท้ายกันที่เรื่องราวหุ้น IPO นะคะสัปดาห์นี้มีมาฝากกัน1บริษัทนะคะซึ่งได้มีการกำหนดราคาเสนอขายหุ้น IPO ค่ะกับ SMD เคาะราคา IPO 7.2 บาทต่อหุ้นค่ะจ่อเทรดวันที่17มิถุนายนนี้ค่ะ บริษัทเซนเมดจำกัดมหาชนนะคะหรือว่า SMD ค่ะซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ชั้นนำนะคะก็ได้เคาะราคาขาย IPO นะคะอยู่ที่ 7.20 บาทค่ะต่อหุ้นนะคะโดยเตรียมเปิดให้นักลงทุนรายย่อยนั้นจองซื้อก็คือ 9-11 นะคะก็คือช่วงสุดสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะพร้อมกับจะนำหุ้นเข้าซื้อขายวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะก็คือวันที่17มิถุนายนภายใต้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า SMD ค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อวันที่8มิถุนายนที่ผ่านมานี้ค่ะบริษัทเซนเมดจำกัดมหาชนหรือว่า SMD นะคะก็ได้แต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัดให้เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายค่ะพร้อมตั้ง บริษัทหลักทรัพย์อื่นๆอีก4รายนะคะเป็นผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้น IPO ของ SMD ค่ะซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจำกัดมหาชนค่ะบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ KTBS จำกัดมหาชนค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะรวมถึงเศรษฐกิจแล้วก็ภาวะตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะต้องการติดตามข่าวสารของหุ้น Insight เพิ่มเติมนะคะยังสามารถติดตามข่าวแบบเรียลไทม์นะคะได้ที่ www.hooninside.com นะคะแล้วก็ยังสามารถติดตามผ่านทางช่องทางอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะและที่สำคัญนะคะฝากติดตามรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 18 น.นะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Channel ของหุ้น Insight ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในวันศุกร์หน้าเวลาเดิม 18 น.วันนี้เราทั้งสองคนค่ะอีฟแล้วก็น้องปาโกะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ